คือย่างแบบนี้เลยนะคะ แม่แม่บอกว่ามันจะไม่ดำนะคะ <laughs> มากันแล้ว อะไร มากันแล้วค่ะไปรับคนไปรับเร็วมาก โอเค อะไร สร้างมามาเมื่อนี่ จาก ฮะ
ของบ่เก่า
ของบ่เขาหรือจังไดเขาล่ะเขาไม่ได้โทรบอกแม่บ่
บ่
อ๋อ
อีหยังหลงหูแนวสวมมาเป็น
ฮะ
แนวสวมจีน
จ้าแมน
ไม่ไม่ใช่ว่านแนวใส่น้ำบ่เห็น
บอในห้องน้ำถัง เชดตา ไอเชดตา อันบอกแม่บอกไอ้จ้อยอีหยังล่ะบ่เออบอกให้คิดจอดให้เพิ่นหู
พูดจออยู่มัน
เออถามเออ
โอ้โอ้ฉันแสดงฉันเป็น
เออไปแลนใส่พอเพิ่น
เออ
เออฮักเกินฮักเวอร์แล้วเกินบ่อยลมดีเนาะอยู่หน้า เออลมดีมากเลยลมดีมากลมดีเวอร์ ฮะ เอา for us เอามาเอามา go down เลย ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่เอามาตรงนี้เดี๋ยววีจะได้ prepare
แม่ก็อยู่ในหัน
เออเพียวเพียวด้วย inside โอเค เอาหมูมานำนี่นะคะ ก็ไปรับแม่กับแม่ใหญ่มาแล้วนะคะ ส่วนวันนี้ก็เงียบหน่อยเพราะช่างเขาไม่อยู่นะคะ ของไม่เข้าหรือว่ายังไงไม่รู้อะ แล้วเขาก็ไม่ได้ไอ้โทรบอกแม่บอก อ๋อไม่ได้โทรบอกโอเค
บ่มีแนวเฮ็ดบ่จ้ะ
แมนไม่เนี่ยลุกขึ้นไปเบิงข้างๆล่ะเล็กเต็มเลย
เฮ็ดเราก็อยากขึ้นใส่มันขึ้น
เนี่ยเขามีบันไดเนี่ย อ่าเขามีบันไดเขามีบันไดหม่องนี่จ้ะก็เลยขึ้นไปเบิง
เขาอันเฮ็ดได้เขาว่าได้ปูมาได้เนาะเฮ็ดเนาะ
เขาต้องเทปูน เล็กเต็มเขาว่างเล็กเต็มเลย
บาดแต่ปูนปูนมาได้เฮ็ดแม่นบ่ของ
ย่างย่างย่าง ปูนบ่ทันเทเขาว่างเหล็กบ่ทันแล้ว ก็วันนี้นะคะ แม่ป้าเพซี่ก็มีอ่าฟักทอง หรือว่าอีสานเขาจะเรียกว่าบักอือ นะคะก็จะมาทำอ่า มาทำเป็นขนมหวานบักอือก็ช่างนะคะ ช่างก็อดนะคะเราอุตส่าห์ตั้งใจจะมาทำเลี้ยงช่าง แต่ช่างไม่มานะคะ วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะอาจจะลุ้นหวยและหวยไม่ถูกนะคะหัวหน้างานก็เลยสั่งหยุดเลยตอมใจหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็นี่ค่ะ ก็โอ้โหลูกใหญ่มากเลยนะคะ ฟักทอง ลูกใหญ่จริง ๆ อันนี้ไม่ใหญ่ป้าเพซี่นะคะ ก็ปอกคล่องเลยนะคะ มันนะเนี่ย มันบ่นี่ไม่ใหญ่เนี่ย
นั่นน่ะเนาะ
มันหน่วยใหญ่เนาะ
เหนียว
เออต้มเละต้มเบิดนั่นล่ะสิได้แจกเพิ่นอ่ากะทิพ่อบ่ล่ะ
พ่อโพดอย่าใส่น้ำหลายดอก
เออแมนแมนเนาะ
มันออกเองมันขนาดหลายมัน
แล้วก็อย่าเฮ็ดหวานหลายเนาะ
โอ้ยอย่าไปเฮ็ดหวานมันยังเบาหวานหลาย
แมน
บ่พอก็มาสำรองไว้อยู่สองหม้อ
อืม
ได้ยินบ่ล่ะผู้ใดสั่งรถดีวะ
นี่นะคะ แม่ก็อ่านั่นกินข้าวนิดนึงนะคะแกจะกินยานะคะ เบาหวานนะคะ <laughs> เบาหวานหรือว่ามะม่วงเบาก็ไม่รู้นะคะ <laughs> อันนี้นะนะแกก็นั่งดู YouTube นะคะไอ YouTube กุ้งวันนั้นนะคะ กุ้งเผาวันนั้นส่วนน้าผู้หญิงนะคะ ก็ก่อไฟ จะทำขนมหวานแล้วมีหมูเอามาย่างด้วยนะคะ หมูเอามาย่างด้วย สามชั้น ตอนนี้ก็ก่อไฟกัน ส่วนลุงคริสกับโซดาก็ไปเหมือนเดิมนะคะหนองแวงซิตี้ ไปเดิน เรามาเช้าหน่อยค่ะ วันนี้มันก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่อากาศเลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เอาเป็ดเปิดของว่าเอา ลาบเป็ดลาบปลาของนี่แต่มันตก อ๋อมีน้ำติ เพราะว่ามีหมูอย่าง เวลาว่าใส่ที่เดโม
อยู่ค่ะไป หาที่ตรงนี้ แห้งหัว แล้วก็จะเลยนี่เลย ไปสอบ อ้าวเขาบอกไปน้ำเนาะ
มันไปส่งหนองมั่งหรอกคน
บอบอบออ้าวอยู่หันนั่นมันระบบว่าไปคือ นั่งว่า จะไปเอาอัน อ้าวมาผมถึง
เอาขี่กระบองอยู่ในอัน ที่เดี๋ยวน่ะ มันจุดไฟเนี่ย
ไม่เอาถึงหน้าผมทีมัน
อันนี้ต้มอ่ะ
บอยดูหลายที
ซุปเปอร์ตีนนะคะแม่ต้มแบบอีสานนะคะ
เออ
สิบอยดูหลายทีเดียว
มื้อแลงไปบ้านหนองคุณมื้อแลง
อันนี้แจ่ววันนั้นที่ป้าไปซี่แจ่วนะคะ แจ่วกินกับอ่ะปลาทูเค็มเนี่ยค่ะก็เอามาให้เขา
อ่านี่ก็พาเพิ่นย่างนำร้านค้านะแม่ใหญ่
แม่ก็ชอบกินค่ะเขากินมา
มันก็เห็นแล้วว่าอีนี่
ตั้งแต่อ่ะ
บ่บ่เห็นทั้งผัวทั้งเมียเลย
เนี่ยเป็นเมนูประจำบ้านตอนป้าเด็กๆ
เอาหัวก็ยังตาดี
ดีแต่ว่าตาบอดแจ้ง
บอก
เออ
มาผู้ใดจะเอาขึ้นรถขึ้นมา
คอยแล้ว
ปุ๊บปิ้งเออเก็บไปใส่อันนั้นไว้นี่
แม่ใหญ่
ตื่นตัวของมันไง
มาไหมน่ะ
อ่ะอ่ะ
กินข้าวเช้ายังเจ้า
กินแล้ว
บ้านก็ไม่เห็นไปจูงเอาแบบ
พอกระจูงมานั่งโต๊ะเด้ เออ
มามากินข้าว
มามา อันบ่ได้ไปจ้อยเมื่อวานไปเมื่อเช้านี่ พาไปฝากเนี่ยฝากโต
ตาบอดอันผัวเนี่ยมันบ่น่ะ
เออแม่ใหญ่
ไปฝากพ่อเฒ่านี่ก็ยังเห็นเหลี่ยอยู่นั่นสิสิ
เออแม่แล้วอยู่สีสี่
อืม
แล้วว่า เฝ้าบ้านลุงเขอยู่
เอ๊ะเลย
เดือนละห้าร้อย
เล่านี่บ่
เออเออ
อืมมากินข้าวแม่
มา
โอ้ยไปไถเรียบร้อยเลยได้แม่
บอก
จนสิวานเหรอติ
พร้อมหวนพร้อม
อืม เดี๋ยวนี้มันง่ายเนาะเฮ็ดนาบ่คือสมัยก่อนเนาะ
บาดเนี่ย เนี่ยพ่อใหญ่ทางใหญ่ มือว่าจะใส่เนาะ
จังว่าเขาอันอัน น้องหรืออันอ้ายตามมัน ว่านี่
ผู้นั่นติ
คือมาอัน มาไถอันหดแต่หดปีแท้ คนว่า
อ๋อ
น้ำจับ
สมพ่อเปลี่ยนอันผู้ใหม่สมพ่อเพิ่นมาไถแต่หกปีเนาะคนว่า อีหยังล่ะคนอีหยังล่ะออกมานั่น
ฝนปวด
มีวิดีโอ
เออวิดีโอ
ว่าฮิมวอตวิดีโอ
เออโอเค
อ่า นะ
อ่าโอเค
ผู้ขาเพิ่นยังแห้งเว้าภาษากันใจ
ดูสนับสนุนด้วย
เออ
กัน
อืมเปิด
มันมันเมาแล้วแห้งกวักใหญ่
เป็นไง where you walk to where ซะสิ
Oh, walk to
เออ
ก็บ่ใส่ถุงมือนี่
Mukbang, later walk Noon,
หลายแล้วยา
later walk Wang Wang City.
เอ้า ก็จังหลานมานอนอยู่หลานก็บ่เอาออก
อืม
โอ้ยเป็นหยังจะมาเอาผ้าด่านเราบางมันเท่ลง คือเป็นโรมาเลยโรเท่าไหร่
เออ แล้วพุทธดานน่ะป้าบาทนี่
แต่ยันลงเลย
สามห่อสะห้าสิบพูด
เจ้า เอามันบ่ได้เป็นเนี่ยมันห่อละห้าสิบที่บอกว่าสามห่อค่ะ
บ่อันยามาห้อยมือนะไม่ใหญ่
อืมอืม
สามห่อห้าสิบ
เดี๋ยวมันเข้าม่วง
ผู้ใดด่านนี่ขุดโจล่อน้ำแท่ล่อน้ำทำไปเลย
มันขุดบ่ได้ที่ไม่ใหญ่มันปูน
จ๋อหู
มันเป็นหู้จีวีน้อยๆมันก็
อืมมุด
สามารถขนออกมาได้แล้วดิน
แซ่บอยู่แก้ว
แบบเพราะว่าปูนอัดเลยเนาะ
ไว้ทับเลยนี่แล้วนี่ทับเลยก็จ่อลงบาดเทยาลงเทน้ำให้เลยมันละลาย
เออ อะไรป่าแห้งง่ายเบี้ยจะได้เงิน
ก็บ่หลายโตบ่
แม่นตัว เพิ่นบ่จ้างอะ
เสียดายตัวโนแม่ ไปเฮ็ด ก็เลย ก็เลย
โอ้ แล้วมันนี่หยังล่ะน่ะ
โอ้ย คันนุ่งสิ้นแล้วก็บ่แล้วกางเกง
ไปขายนั่นบอก
ย่านมันเหี่ยเมืองป่าร้านเฮ็ดเอง
ไปขายอันเงินหกพัน
เดี๋ยวคุยทายแองน้ำให้เด้อ
แต่ให้เจ้าของอ่ะสองพัน
อัน หนึ่งข้าวสุกก็แล่นเลย
เหลือสี่พัน
ไทยด่ากันมันจังเป็นตะเกียบ
มันจังแกน
ไอ้เหี้ยไอ้ห่าเนาะ
แม่นไม่ใหญ่
อันฝรั่งที่สิบ่เว้ามาเล่งเสียงส่งเนาะ
อืมเขามีแต่บอกเฮ้เฮ้อหย่างสินะฉันไม่ชอบนะเธอทำแบบนี้อย่างสินะ
เออ เออ
โหนี่รถสีแดงใครเนี่ยขน เขาขนไปไหนกันหนอนั่นหนอ
ให้ไปไหนให้ผัวเนี่ย
ไม่บ้านเฮาบ่
ว่าบ้านเฮาก็ตายบ่แม่นบ่
เออนี่
เจ้าพ่อค้าพ่อขายเขาแต่เราก็ตามใจเจ้าของว่าน้ำเลยจะน้ำใจมาเหลือ
แม่
เออ แต่เจ้าข้าวจะ เอาดุนอยู่ เดี๋ยวเขามาอีกเขาติดใจก็เจ้งขันจะขายก็คือขายสามหมื่นแปด
คือ คือบ่ให้เพิ่นมาพี่ซั่นน่ะ
อ้าวสดาหล่อนเลย ถ้าไม่ยังนอกห้องมันจะว่าได้นอกของเราสิ
เออ <laughs> ว่าหันต้องการเพิ่น
นั่นเด้เขาต้องบอกมันเนี่ย
เราไปเปิดข้างในแล้ว เรากลับไปในห้องบักโทษอยู่
เราออกมาแล้ว
เราก็สิไปโยนผลได้ว่ามันหล่มมันเด้หามันดีมันเอามันจะไปไปอยู่ม่วงไปผลสดาไปเลย อ้าว่าแต่จะของไปใส่เนาะ ที่ย่างนะคะ
เอ่อ นี่นะคะ วันนี้นะคะ มีสูตรใหม่นะคะ แม่แม่ป้าเพชรซี่แนะนำให้น้าป้าย่างนะคะ โดยการเราไม่ใช้ตะแกรงย่างนะคะ เราจะใช้กระทะย่าง
บ่ลงก็แล้วลงเอาลงมา
เอ่อ เนี่ยนะคะ จะใช้กระทะย่างแบบนี้เลยนะคะ เอาหมูลง เอาหมูลงกระทะเลย แบบนี้
เออได้ที่ตั้งที่ข้างอยู่
โอ้โห คือย่างแบบนี้เลยนะคะ
มันจะบ่ดำ
แม่แม่บอกว่ามันจะไม่ดำนะคะ
จะมาล่มท่วมจริง
โอ้โห เดี๋ยวเรารอดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง
โอ้ย มันก็ได้บักหลายคือว่าล่ะ
ใช้ไฟแรงได้นะคะ
เออ
และย่างย่างทีนี้ย่างได้เยอะ โอ้โห นี่ค่ะ เป็นเคล็ดลับใหม่นะคะ จากแม่ครัวนะคะ แม่ครัวแม่ป้าเพชรซี่นะคะ แม่ครัว five star นะคะ ตอนนี้รู้สึกจะขึ้นไปหก star แล้วนะคะ หกดาวแล้ว <laughs> ดาวค้างฟ้า ดาวค้างฟ้าไปแล้วค่ะ นี่คือไอเดียของแม่ครัวหก หกดาวค่ะ <laughs> คือเกินนะ เกินร้อยนะคะ เลยได้หกดาว
อืมง่าย
นี่แม่บอกแบบนี้เลยนะฮะ ย่างกันอย่างนี้เลย
กินล่มควนจนน้ำมันตัว
อือหือ
อื
ได้เยอะแยะ
ม
มันออกแล้วจะมี
เลย
แม่ต้องใช้อะไรมาครอบไหม
ออกกันที่ได้งาน
ต้องใช้อะไรครอบไหมหรือว่าไม่ต้อง
ยาหมอ
หรือไม่ต้อง
นี่
บ่ต้องก็ได้ค่ะ
ว่าต้องก็ได้ฮะสิ
ถ้าเสียผิด
ได้
เขาก็สิปีน
อืมอ๋อ
อืม
เรา เราไม่ต้องใช้อะไรครอบนะคะ เราย่างแบบนี้คือเรากลับเอาเหมือนเราย่างตะแกรงเลย
ก็คือห้าอย่างไง
เหมือนเราย่างตะแกรงเลยนะคะ เพียงแต่เราใช้
ว่ามันมันไฟแห้งมันยาก
โดยห้ามใส่น้ำมันนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเลย เอาหมูลงไปย่างอย่างนี้เลยนะคะ ดิบๆอย่างนี้เลย เอากระทะ อ่า จะเก่าหรือใหม่ก็ได้นะคะ เอาที่มีในบ้าน
เราหรือไม่ที่
นี่นะคะ เห็นไหม ยิ่งเริ่มเหลืองแบบนี้นะคะ มันเหลืองจริงค่ะ นี่เหมือนย่างกระทะ โอ้โห นี่นี่ไหม้เลย โอ้โห นี่กลับไม่ทันนะคะ ไหม้เร็วด้วยนะคะ โอ้โห เหมือนย่าง เหมือนย่างไอ้ตะแกรงเลยนะคะเนี่ย นี่ เหมือนเลย นี่
นี่
โอ้ย นี่ค่ะ มันย่างในตะแกรงเลย
ไป ไปน้ำเขาเนี่ยไงแล้วคือเอ็มร้อยให้กินเขาจะไม่กินก็ย่างไปบ่อย
เข้าใจ
ไปน้ำ อยากลองซึ่ง
แต่ว่าที่มันที่แบบนี้
แต่เปล่าที่ นั่นมันจะไหม้
เอาแม่เอาให้แม่เออ
น่ะเห็นบ่
เออมันเอาให้แม่
ขอกูเหมือนให้เจ้าอย่าขอกูเหมือน
มันอันนี้มันไง ก็เจ้าก็หาเลี้ยงชีพโดยตรง
ใจที่โตนอยู่เนี่ยบ่เห็น
อืม
อืม
บ่
ลูกเต้าของกู
บ่บ่มี
ผู้เที่ยวมาจ้อยจำมาตายเลยคือ
ตายแล้ว
อืม
โอ้ยเว้าดีคือหยัง
ค่ะ
เออชนะอันเนี้ยมันอันดังตายมันบ่
นะ
อีกแค่อาจจะตาย
ผู้ชายก็ว่ารถกันเลย
รถ รถปีนฟุตบาท
รถห้าลง
เดี๋ยวหมู finish เดี๋ยว I slice for you
มันหิวกินนิดอยู่มันหิวห่วย
อยาก มันอยากหลุดนี่ล่ะ
หวังเวียกสิ
เออ
อุ้ยนี่ค่ะ สุกดีมากเลยนะคะ ดู สุกแบบว่าร้อน สุกดี เลิศมาก
ใส่เหล่าแนวไทยมันโอ้นั่นบ่
จ้ะ
พ่อเลย
ก็ด่า
เออ
ไปใช้ก็ไปนำเนาะ
เป็นจังไรเหรอเอาเอาเอากระทะเออ
เออ
โอ้สุกดี โอ้โห นี่ค่ะ ใช้กระทะย่างนะคะ สุกดีมากเลยอ่ะ สวยด้วย สุกถึงข้างในเลยอ่ะ
เออมันเหลือง
มันเหลืองดีจังเลยอ่ะ
บ่ไม่ก็ แบบไฟไม่ไงไฟ
นี่ค่ะเหลืองดีมากเลยนะคะ
เมื่อเดี๋ยวนี้เลย
เหลืองแบบดีมากเลยอ่ะ ที่เหลือก็เอาให้เพิ่นคนเมื่อแค่นี้เด้
กินข้าวแม่ไม่กินเลย
อ้าว
เจ๊แก้วไว้
อันนี้ต้องเอาไปต้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เป็นจังสีนี้ใส่กินยังสี
เอา อันเจียวเสียได้ไหมไง
บอก
ก็ ตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะจะไม่ให้ลุงคิดนะคะ ตอนนี้ลุงคิดร้อนจัดนะคะ อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ถอดเสื้อยังกับควายดอนเลยนะคะ แม่ใหญ่หัวเราะอยู่ คือ คือถอดเสื้อเป็นควายดอนอยู่นะคะ มองกันอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูลุงคิดกันนะคะ
ไปอยู่แต่สี่
อือฮะ ถอดเป็นอ่าเสื้ออยู่นู่นค่ะนู่น เห็นไหม วับแวบวับแวบขาวจั๊วอยู่นู่นค่ะ เออถอดเสื้อแล้วค่ะลุงคิด นั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วง ป้าก็นี่ค่ะ เอาไปให้ลุงคิดแก เห็นเนาะ ไง handsome man
Food Panda เหรอ
เออ foodpanda โอ้โห โชว์ โชว์อ่า โชว์กล้ามเลยนะ ขาวจั๊วเลย ฮะ อ่ะโซดามาดูพ่อสิขาวจั๊วเลย อ่ะ
Ah, thank you. What's the food? Oh.
อ่า นี่นะคะ
Mm. หมูสามชั้น
เออหมู หมูกินหมูนะคะตอนนี้
Mm. อร่อย And uh, Mama Koli.
มาม่าอยู่วันมาม่าเกาหลีทู เอาไหม
If they're not so spicy, no. No, ไม่เอา
เอาหรือเปล่า จืดไหม
ไม่
ไม่ต้องอีท เค็ม
A little bit จืด but ไม่มีซอส ไม่มีน้ำจิ้ม
You look ผอมว่ะ In the this behind อุ้ย อันนี้ light แล้วนี่ โอ้ fuck light หรือ glass วะเนี่ย โอเค โอ้ดีลูกอืด <laughs> In the this area you look อืดมาก
Then don't show it.
<laughs> ลูกใหญ่แล้วเกินไป เออ เออ before เนี่ย โอ้โห look slim มาก look หล่อแบบ โอ้โหเบคแฮมชายอ่ะ
Good. Only show that.
เออ นี่ เออ ดิดดิด look flat
Good.
เซิร์ฟ
ว่าไง
อ่าสั่งโค้กหนึ่งขวดได้ไหม
ไม่มีโค้ก
ไม่มีโค้กไม่มีโค้ก
Only water.
โอเคน้ำก็ได้
ทิปพันหนึ่ง
บักสันยังวะ
เอาไปใส่ขยะ
พี่นั่น เขาป๋าข่อยอีกแล้วเขาเต็มข่อย
จอย
ก็
แล้วว่าซั่น
ว่าวเรียนซื่อๆมันเสือกไปอีหลี
เอาใส่ขยะ
แล้วไปเว้า
บ่เอา
อันนี้บอก
ว่าถิ่มตัวนี่
เอาทีมเดี๋ยวให้บ่ต้องใส่น้ำมาเด้อล่ะ
แล้วเอาน้ำใส่กัน
ไม่ให้น้ำไหลเด้อเกี่ยวกับที่คือมัน
อ๋อ
นี่กะทิบ่แม่นบ่
อ๋อโอเคเอามาพีดหมอ
เอาที่บ่ล่ะ
ใส่บ่เบิ่ง
มึงขนาดแม่นี่กับที่
น้ำกะเทหรือน้ำ
มันน้ำมันนี่เด้
ที่น้ำ
ปูน
น้ำ
ปูน
แม่นบ่
ปูนเอาไป
อ้า
มืออย่ามาเททิ่ม
เท นี่กะทิ
นี่กับที่มันต้องจุคือพี่
เอาไปล้างซะก่อนเอาไปล้างเดี๋ยว
แต่ว่าหมอนี่สิ
หมอน้ำปูนนั่นกัดขนาดนี้
ยาเบิ่ง
โอ้โหกัดใส่กัดพุ่งนี่
เออ
เนาะ
สิ
เพราะว่าล้างแล้ว
ถ้าอยู่ร้านถามน้องก็ดี
โอ้ ย
เอาคือท่านเนาะแม่เนาะ
อืม
ถ้าอยู่ตรงนั้นถาม
เดี๋ยวมันเจ้าอันนี้ควนซะก่อนจะเอาใส่ข้านขัด
จะเป็น
แต้มแห้งคักตัวเอ้ย บอกให้ว่ามันสิเบิดก่อ ปวดปวด
ย่านไร
แม่ผมแต่งที่เนี่ย
ว่ามันล่มบ่เนาะ
บ่ อีหลีจ้ะ
รถมันโอ้แล้ว
บานนี้อันกกพ่อก็สันว่ามันมันสิลงเบิดเงา
ว่ามันแมวไป จักอะยังพวกคอยอะคอยเห็นได้ยินหยังนี่คอยย่างไปซองเลยบางทีเป็นแมวเป็นอีหยังสิแต่เฮาคิดเฮาย่านเฮาบ่กล้า
สารนั่น เขาออกข่าวเนาะ
บ่แม่นภาษามีลูกหน่อยนะมีอันไอ้เบิ่ม
ไปเบิ่งไกลๆแม่นบ่ นั่นล่ะ
บาทนั่น
ผมได้ บักเบิ่มผมกินนม เอามันเพิ่นนอนคันว่าได้ไปเบิ่ง
แอะ
แม่นอยู่ผู้คนเสือก็บ่เสือเนาะผู้บ่แค่นี้หนูนี่ไปพิสูจน์ตัวได้หนูซองไฟ
แอะตาย แอะตายบาทนี่ให้สร้างแอมาเพราะทานอยู่โรงศพเย็น
อันนั้นเป็นถึงมึงด้วย
เอา
อันอีนายแล้วเคยอันทายเป็นปอบนั่น
เออ
รูปเล่าไผผัดไปบาทพอทานเห็นเห็นจะหาเหลืองปิวแวงแวงว่าซั่น
มาพากันแล้ว เออก็ว่ามันผีเลย
เออบาทนี่สร้างแอก็ไป
เออแต่มันบ่แม่นไงบางทีเขาคิดไปเองอะ
บ่แม่นลูก บ่ลูกภาพมันเฮ็ดตั้งไว้ก็ตั้งตั้งรอโลก
ไม่รูปภาพแล้ว
ไปบอกเปิดเปิดที่แปด
อืม
บอกเปิดได้เนาะ
บ่ ในโทรทัศน์
ในโทรทัศน์
อ๋อ
เออเขาเอา
ข่าวข่าว
อืม รับประกันเป็นบ่น่ะ
จ้าจ้า
เบิ่งเบิ่งให้แน่เด้อ
จ้า ไม่เห็นหลายมือได้มีไง
ป้า บ่บ่แม่นหลายมือมันมาประจำบ่นะถาม
สุน
มาอยู่ตัวว่าตอนนี้เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอนอยู่เมืองเพิ่นบอก
โอ้ก็ห้องแมนเออเออก็ห้องแมนเ
สุนผัวไอ้จอยน่ะบ่
ต้องปักเตี้ย
ไว้เตี่ย
อ๋อเตี้ย
ออเออ
อืมเอามาให้เบิ่ง
แจกบ่แจก แจกไม่แจก แจกก็กิน บนอาทิตย์ละสองเทื่อนละห้ามสิได้กิน
บางอาทิตย์โซ่เฟอร์บ่สบายก็บ่ได้มา คือมันกุฏิพานมากโซ่เฟอร์เป็นไข่
ก็เลี้ยงครัวอาทิตย์สองอาทิตย์ละสองมื้อก็ไปเลย
อืมน้ำมือ
อืม
คือหมอนั่นฉีดยาเนาะเอาไปฉีดยา บาดบักนั่นผันเป็นหมอเทียน
ข้าวมันเพื่อนที่จับไปตัวบา
บ่านั่น
เออจับไปได้บ่า
ว่าแล้ว
จับหมอ
จับดอกมันฉีดยา
นี่นะคะ ฟักทองบวชนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ชิมกันนะคะ ทางนั้นชิมข้าวโพดนะ <laughs> เออชิมข้าวโพดนะคะ
เพียงฟักทอง
เออส่วนแม่ใหญ่นะคะก็ชิมฟักทองเป็นยังไงแม่ใหญ่
อร่อย
อร่อยจะไม่หวานเกินเนาะ เห็นเห็นใส่น้ำตาล เหมือนจะหวานเนาะก็คือมันหม้อใหญ่ไงฮะ ก็คือมันหม้อใหญ่
มาเปลี่ยนนี่
ส่วนแม่แกก็ตักไว้นะคะนู่น
เสียฝีมือแม่ค่ะ
เออแม่ค้าเก่าค่ะ แม่ป้าไปซี ก็จะไปใส่บาตรอะไรของแม่เขานะคะ ต่อไปส่วนนี่นี่ค่ะ นี่ก็ตักชิมไว้ ตักชิมฝีมือแม่
เอาไม่หรอกเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง
แล้วลงกิน ขอเพียงลงแล้วค่ะ
เอามาอุ่นตีละจอยของมึงเพียมึงสิเมื่อย่านมันบูดที่ได้ของ
ลาบ
ตักก็เด้อ ของหวานนี่ ได้ตักเอาเหรอดิ
อืม ไปสิเอาตักเอาเด้อติ
นั่นนั่นถุง ตักเอา ย่างบักลาย แห้งเอามาต้องหน่วยย่านบ่พอ ไปออกมาแบ่งกันนี่จอย ตักเอา
อร่อยดี มันไม่หวานเกิน มัน ฟักทองอร่อยอะ เออ ฟักทองนี้มัน มันอยู่
มันอยากมันมัน
มันดี
ก็ต้มให้มันสุกบัดเฮาปรุงลงเฮาจึงเอากะทิ โรย
เป็นไงลุงคิดฟักทองมาอ่าอ่าแม่ยายเมก
ลูกคอยชอบ
ลูกเคยชอบ <laughs> ลูกเคยชอบเอาน้ำแข็งใส่ไหม เอาน้ำแข็งใส่หน่อยเนาะ ลูกเคยชอบว่าสัน อือฮะ
Thank you.
เออ
เอาอีกว่าถาม
เอาอีกไหมเอา water เอาเอาเอาไปโหแสดงว่ามักเนี่ยนี่ พูนพูนเอาไปไปเอาน้ำไปโอ้โหลูกเขยชอบจริง ๆ ค่ะ ลุงคิดลุงคิดไปเอาน้ำกะทิเพิ่มนะฮะ
เอาใส่หม้อใส่หม้อใจเอ็มเบี้ยแล้วใส่หม้อเลย
เออ
น้ำเพิ่มนั่นแหละ
Thank you.
เออ
อืม สมองบ่เอาไว้ให้
แมนให้แต่ผู้อื่นไปดิลูกเคยบ่ได้กินคือว่าบ่ จักนะลูกเคย ตอนแรกอะป้าเพชซี่จะไม่เอาไว้ให้ลุงคิดนะคะจะแจกอย่างเดียวนะคะพอดีอ่ะแม่ใหญ่ทักไว้เอาไม่เอาไว้ให้คิดเหรอ ก็เอาไปล้างเลยนะน่ะเดี๋ยวจะไปกันละเด้ เออนะคะลุงคิดก็ลุงคิดก็แซบใหญ่เลยนะคะ บวดฟักทองฝีมือแม่ยายนะคะ อร่อยใช่ไหมลุงคิด
สุขภาพดีนะ
สุขภาพดีนะวะส เออ เออ
บ่หาแต่เราต้องบอกไว้ไปแล้ว
ฟักทอง
ไม่ใช่ผัวบ่กิน